ดร.สมนึกศรีปลั่งเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ตำบลหนองจอก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เป็นบุตรคนโตของขุนพลพลารักษ์พรศรีปลั่ง และนางคล้อยศรีปลั่ง ในช่วงวัยเด็กได้รับการปูพื้นฐานการศึกษาขั้นต้นเฉกเช่นเด็กต่างจังหวัดทั่วไป จากโรงเรียนประชาบาล วัดหนองจอก ตำบลหนองจอก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี และได้ศึกษาต่อชั้นมัธยมประจำในจังหวัดเพชรบุรีและต่อมาจึงเข้ามาศึกษาชั้นเตรียมอุดมในกรุงเทพมหานครที่โรงเรียนศรีตบุตรบำรุง เมื่อจบการศึกษาชั้นเตรียมอุดมได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปพร้อมกันจนได้รับปริญญากสิกรรมและสัตวบาลบัณฑิตกสิกรรมและสัตวบาลมหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และปริญญาเศรษฐศาสตร์บัณฑิตและเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ควบคู่ไปพร้อมกันตามลำดับช่วงจังหวะก้าวย่างของดร.สมนึกศรีปลั่งหลังจบการศึกษาระดับมหาบัณฑิตดร.สมนึกศรีปลั่งก็ได้รับโอกาสที่ท้าทายครั้งสำคัญต่อชีวิตการศึกษาเมื่อได้รับทุนจากรัฐบาลไทยไปศึกษาต่อปริญญาเอกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาสาขาเศรษฐศาสตร์การเกษตรจากมหาวิทยาลัยไอโอวาสเตทยูนิเวอร์ซิตี้กลับประเทศไทยอย่างเต็มภาคภูมิ ยุคเริ่มต้นการทำงานของดร.สมนึกศรีปลั่งส่วนใหญ่อยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เริ่มจาก พศสองพันห้าร้อยเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หัวหน้าแผนกวิภาคผลิตผลเกษตรกรรมชั้นโทกองเศรษฐกิจการเกษตร พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นักเกษตรเอกกองการเกษตรต่างประเทศสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พศสองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด หัวหน้ากองเศรษฐกิจการเกษตรชั้นเอกสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้อำนวยการกองกองเศรษฐกิจการเกษตรเศรษฐกรเจ็ด โดยความที่ดร.สมนึกศรีปลั่งเป็นผู้ที่ทุ่มเทความรู้ความสามารถและพัฒนาการเกษตรของไทยจนเป็นที่ยอมรับในวงกว้างและระดับนานาชาติจึงได้รับโอกาสให้ไปปฏิบัติงานที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ณ กรุงเทพมหานครในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า และต่อมาช่วง พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้กลับมาทำงานดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองกองเศรษฐกิจการเกษตรเศรษฐกร เจ็ดถึงแปด สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชีวิตการทำงานของดร.สมนึกศรีปลั่งได้ดำเนินมาถึงช่วง พศสองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสอง ได้ก้าวสู่จุดสูงสุดในชีวิตราชการ ซึ่งได้เป็นผู้ริเริ่มและผลักดันก่อตั้งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ขึ้นเป็นกรมลำดับที่ สิบสาม ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และดำรงตำแหน่งเลขาธิการคนแรก ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ จนสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเป็นที่รู้จัก และมีบทบาทสำคัญในฐานะเป็นเสนาธิการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จวบจนปัจจุบัน จากคุณูปการของดร.สมนึกศรีปลั่ง ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเพื่อเป็นการสืบสานเจตจำนงในการพัฒนาบุคลากร และพัฒนางานด้านเศรษฐกิจการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจึงจัดตั้งมูลนิธิดร.สมนึกศรีปลั่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินการศึกษาวิจัย รวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลวิชาการด้านเศรษฐกิจการเกษตร ทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศ ส่งเสริมสนับสนุนและจัดกิจกรรมในการพัฒนาความรู้ด้านเศรษฐกิจการเกษตรให้กับบุคลากร เกษตรกร และสถาบัน หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจการเกษตร จัดกิจกรรมเพื่อเชิดชูเกียรติแก่บุคคล สถาบัน หรือองค์กรที่ดำเนินการ อันเป็นคุณประโยชน์ด้านเศรษฐกิจการเกษตร ดำเนินการหรือร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ ด้วยบทบาทและวิสัยทัศน์ตลอดชีวิตการทำงานของดร.สมนึกศรีปลั่ง ถือได้ว่าเป็นบุคคลตัวอย่างผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต แน่วแน่ ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการช่วยพัฒนาภาคเกษตร และเกษตรกรอย่างแท้จริง ซึ่งพวกเราชาวสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจะไม่มีวันลืมเลือนในคุณูปการอันยิ่งใหญ่ และร่วมกันสานต่อเจตนารมณ์ของดร.สมนึกศรีปลั่ง เพื่อพัฒนาภาคเกษตรไทย ในฐานะองค์กรชี้นำการพัฒนาภาคการเกษตรของประเทศ
สวัสดีครับ หนูชื่อน้องซันครับ หนูอยู่อนุบาลสองครับ หนูอยู่ปสองครับ หนูขอขอบคุณหนูมูลนิธิดรสมนึกศรีปังที่คุณเก็บผมครับ หนูผมสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี หนูจะตั้งใจเรียนครับ
ครับ ผมชื่อเด็กชายภูวิทย์ วุฒิรักษ์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องโอมครับ อายุห้าปีครับ อยู่ชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านทำนบครับ ขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปลั่งที่ให้ทุนในครั้งนี้นำทุนที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเซกาสวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องนับ อายุหกขวบ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสาม อยู่โรงเรียนอนุบาลพระร่วง หนูขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปัง ที่มอบทุนการศึกษาให้หนู หนูจะนำทุนที่ได้ไปใช้ในการเรียนและซื้ออุปกรณ์เขียน หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่และสังคมขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยาลินดาศิลรัตนะ หนูกำลังศึกษาที่ชั้นอนุบาลสามค่ะ หนูขอขอบคุณมูลนิธิ ดรสมนึกศรีปัง ที่ให้ทุนการศึกษาหนู สัญญาว่า หนูจะนำทุนที่ได้ ใช้ในการเรียน หนูจะตั้งใจเรียน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนิตบัวเนตร ศึกษาอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อายุเจ็ดขวบ หนูขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปังและคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง หนูจะนำเงินที่ได้ไปใช้ในการศึกษาและค่าอุปกรณ์การเรียนและลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเป็นอย่างมาก และหนูขอสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่และสังคม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลติชาผลพันธ์หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อยู่โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปลั่งที่ได้มอบทุนการศึกษาให้หนู หนูจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียน หนูจะตั้งใจเรียน และหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำหวาน เด็กหญิงพิยดาดำสูง เรียนอยู่ชั้นป สอง โรงเรียนเพชรราวุธวิทยา วันนี้หนูขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปังที่มอบทุนการศึกษาให้หนู หนูจะนำเงินทุนที่ได้มาไปซื้ออุปกรณ์การเรียน และสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนประพฤติตนดี และจะนำเงินที่ได้มาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยานิธิวานิช อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อายุเก้าขวบ อยู่โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ ขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปังนะคะ ที่ให้ทุนการศึกษาแก่หนู หนูจะนำทุนที่ได้นี้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนและสิ่งของที่จำเป็นค่ะ และหนูจะตั้งใจเรียนและให้เกรดออกมาดีๆ สมกับที่หนูได้ทุนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูรินทร์ตบเสริฐชื่อเล่นชื่อน้องเอเจกำลังศึกษาอยู่ที่มูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสามขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน และ มูลนิธิดรสมนึกศรีปลั่ง ที่มอบทุนในครั้งนี้ ผมจะเอาทุนในครั้งนี้ ไปซื้อสมุด ปากกา ดินสอ อุปกรณ์การเขียน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตตินัทกุลทอง ชื่อเล่นปันปัน อายุสิบขวบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัฒนโชติ ผมขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปลั่งที่มอบทุนการศึกษาให้ผม ผมจะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียน ไปซื้อของใช้ที่จำเป็น ผมจะตั้งใจเรียนเป็นที่รักของพ่อแม่ และผมจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคณิตินป้อมแดง อายุ สิบ ปี อยู่โรงเรียนบ้านนาไฮมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ผมขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปลั่งที่มอบทุนการศึกษาให้ผม ผมจะนำทุนนี้ไปใช้ต่อในการเรียน และแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอสราแสงกระจ่าง ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาค่ะ อยู่ป .หก ค่ะ อายุ สิบสาม ปีค่ะ หนูขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปัง ที่ให้ทุนการศึกษาหนูในครั้งนี้ค่ะ และหนูจะนำเงินทุนในครั้งนี้ไปใช้จ่ายค่าเทอมของหนูในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญมาศ บุญอ่อนค่ะ อายุ สิบสาม ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ โรงเรียนหอวัง หนูขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปังนะคะ ที่มอบทุนการศึกษานี้ให้หนู และในอนาคตหนูต้องการจะเป็นแพทย์ค่ะ ซึ่งอาจใช้ค่าใช้จ่ายสูง หนูเลยอยากจะนำทุนการศึกษาที่ได้รับในครั้งนี้เนี่ย มาซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ เพื่อที่จะให้เกิดความคุ้มค่าและก็มีประโยชน์ที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวชิริศ ทิพย์พิชัย ชื่อเล่นกีตาร์ อายุ สิบสี่ ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนพุนพินพิทยาคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอขอบคุณมูลนิธิดรสมนึกศรีปังนะครับ ที่มอบทุนการศึกษาครั้งนี้ให้ผม ผมจะนำทุนที่ได้รับไปใช้ในการศึกษาเล่าเรียน จ่ายค่าเทอม จ่ายค่าอุปกรณ์การเรียน และใช้ให้เกิดประโยชน์ และคุ้มค่ามากที่สุด เพื่อแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ผมขอสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดี ประหยัด ขยัน อดออม ซื่อสัตย์ ช่วยทำงานบ้าน และจะตั้งใจเรียนให้จบปริญญาตรี ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวประภาวลินสารกิจ อายุ สิบห้า ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนสารวิทยาค่ะ หนูขอขอบคุณคณะกรรมการมูลนิธิดรสมนึกศรีปังนะคะ ที่มอบทุนการศึกษาให้หนู หนูจะนำเงินที่ได้ไปแบ่งเบาภาระพ่อแม่ทั้งเรื่องค่าเทอมและอุปกรณ์การเรียนค่ะ และหนูจะตั้งใจเรียนให้สมกับที่ท่านมอบทุนการศึกษาให้หนูในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสัตคุณกิติโรจน์พันธ์อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ในชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนสตรีวิทยา สอง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการมูลนิธิดรสมนึกศรีปังที่มอบทุนการศึกษาให้ผมในครั้งนี้ ผมจะนำทุนการศึกษาในครั้งนี้ไปใช้ประโยชน์ในด้านการเรียนให้มากที่สุดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวยานิพัฒน์ช่างไม้ อายุ สิบแปด ปี อยู่ชั้น ปวช สาม กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะ หนูขอขอบคุณ มูลนิธิดรสมนึกศรีปรัง ที่มอบทุนการศึกษาให้หนูในครั้งนี้ และหนูจะนำเงินที่ได้ไปช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระทั้งค่าเทอมและค่าอุปกรณ์การเรียน และหนูจะตั้งใจเรียนให้สมกับที่ท่านมอบทุนการศึกษาให้หนูในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาตาลี คงสืบเสาะ อายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้น ปวส ปีที่สอง ณ มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการมูลนิธิดรสมนึกศรีปัง ที่ได้มอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ ดิฉันจะนำทุนการศึกษาไปใช้ในการศึกษาให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ